ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel คลิปนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม Tinkercad โปรแกรม Tinkercad เหมาะสำหรับนักอิเล็กทรอนิกส์ทุกระดับนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ นักเรียนนักศึกษาหรือครูบาอาจารย์ที่จะนำไปใช้ในการเรียนการสอน ให้แก่ น้องๆที่สนใจทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เป็นอันดับแรกเราจะต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้ก่อนนะครับ สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ เสร็จแล้วก็เปิดโปรแกรมเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมา ในช่อง Address ด้านบนนะครับ ให้พิมพ์ Address ตามนี้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิงเกอร์แคท ดอท คอม ที ไอ เอ็น เค อี อาร์ ซี เอ ดี ดอท คอม เสร็จแล้ว Enter นะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าหลักของ เว็บไซต์ tinkercad ดอท คอม ซึ่งแอดจะได้นำเสนอในการลองเข้าใช้งานครั้งแรกก่อนนะครับ แล้วก็ ในอนาคตก็จะจำลองการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ก็คือ จุดเป้าหมายของแอดมินก็คือต้องการที่จะ สอนให้กับผู้สนใจทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ได้เรียนรู้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในการเชื่อมต่อวงจรต่างๆ เบื้องต้นนะครับ เป็นพื้นฐาน แล้วก็ ยังที่จะไม่ต้องมีอุปกรณ์จริงๆนะครับ ก็คือสามารถใช้โปรแกรมพื้นฐานก็คือโปรแกรม Tinkercad นี้นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ออนไลน์ที่ฟรีนะครับ อันดับแรกเราลงทะเบียนนะครับ คลิกที่ปุ่มมุมขวาบนนะครับ Sign up ในการเริ่มต้นใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็จะมีให้เลือกในส่วนของด้านบนนะครับ In School ก็คือในส่วนตรงนี้เป็นครูนะครับ ในโรงเรียนครู ตรงนี้เป็นนักเรียน Student ตรงนี้ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เนื่องจากเราเป็นบุคคลทั่วไปนะครับ Create a personal account นะครับ คลิกลงไป แล้วก็ให้เลือกรูปแบบที่เราจะทำการ ล็อกอินนะครับ Sign up ลงทะเบียน ในตรงนี้ก็จะเป็นลงทะเบียนด้วยอีเมลของเรา ตอนนี้ลงทะเบียนด้วย Google Account นะครับ ที่เราลงทะเบียนไว้แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นลงทะเบียนผ่าน Apple นะครับ ทีนี้แอดมินจะเลือกตัวนี้นะครับ Start in with Google คลิกลงไปครับ ก็จะขึ้น Account ของ Gmail นะครับ ที่เราลงทะเบียนไว้แล้ว ของ Google นะครับ ในที่นี้มีอยู่ สาม Account นะครับ แอดมินจะเลือก Account บนนะครับ เพื่อนสมาชิกจะต้องไปสมัคร Gmail ก่อนนะครับ ได้ Gmail แล้วก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลย ก็จะเข้าสู่หน้าแดชบอร์ดของ Tinkercad ตัวนี้เป็นหน้าหลักนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนหน้าตาของรูปนะครับ คลิกที่มุมขวาบนนะครับ ที่เป็นรูปของเรานะครับ เสร็จแล้วไปที่ Setting ตรงนี้ก็คือเป็นชื่อของเรานะครับ เป็นอะไรอยู่นะครับ เป็น Teacher เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ตอนแรกเราจะสามารถ edit ได้นะครับ ตอนนี้เขาล็อกไว้อยู่นะครับ ก็คือเลือก browse หารูปที่เราต้องการเสร็จแล้วก็ save save change รูปของเราก็จะถูกทำการเปลี่ยนเป็นรูปของเรานะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวแอดจะลองเปิดหน้าต่างหน้าตาของโปรแกรม Tinkercad นะครับ โดยการคลิกขวาตรงนี้คลิกตรงนี้ครับ คลิกซ้ายตรงนี้นะครับ Create เสร็จแล้วไปเลือกที่ Circuit ก็จะเข้าสู่หน้าตาของโปรแกรมที่ในการสร้างวงจรนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นสีเทาตรงนี้ก็คือยังเลือกใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้คือเลือกใช้ได้นะครับ เป็น note tool เครื่องมือในการโน้ต ตัวนี้ก็คือเป็นสีของสายไฟนะครับ สายไฟสีต่างๆนะครับ สีดำ สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชนิดของสายไฟนะครับ ตัวนี้ก็เป็น component นะครับ ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ มี resistor แอล อี ดี ปุ่มกดต่างๆ capacitor แบตเตอรี่ อันนี้เป็นแบบโหมด Basic นะครับ Basic ก็จะมี แอล ดี อาร์ มีทรานซิสเตอร์นะครับ อันนี้อุปกรณ์ Basic ก็คือพื้นฐาน ถ้าเราคลิกลงไปแล้วเลือกแบบ All นะครับ ก็คือทั้งหมด ก็จะมีหน้าตาอย่างเช่นทั่วไปนะครับ General ก็คือมี Resistor Capacitor มีไดโอด Zener Diode Inductor ขดลวดต่างๆนะครับ ปุ่มกด แอล ดี อาร์ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Input Dip Switch ต่างๆ Output มี แอล อี ดี มีหลอดไฟ มีมอเตอร์ มี seven segment แสดงผล จะเป็นในส่วนของ power supply นะครับ ก็จะมีถ่านไฟฉาย เก้า โวลต์ หนึ่งจุดห้า โวลต์ มีถ่าน สาม โวลต์ นะครับ Breadboard ก็คือแผ่นโฟโต้บอร์ดนะครับ ส่วนในส่วนของ Microcontroller นะครับ ก็มีพวก Microbit Arduino หรือจะเป็นเครื่องวัดต่างๆนะครับ ก็จะมี Multimeter Power Supply Function Generator Oscilloscope ในส่วนของ ไอ ซี นะครับ อย่างเช่น ไอ ซี ต่างๆ อ่ะ ไอ ซี ห้าห้า Op Amp มีทรานซิสเตอร์นะครับ เกี่ยวกับ power ภาค power control ทรานซิสเตอร์ ไอ ซี ต่างๆนะครับ มี connector มีเชื่อมต่อสาย มี ยู เอส บี หัวแบบ แปด pin มีเป็นพวก Logic Gate ไอ ซี นะครับ พวก NAND Gate NOR Gate เกี่ยวกับวงจรดิจิตอลต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ Component ที่เราเลือกแบบ All แต่ถ้าเราต้องการ Starter แบบเริ่มต้นนะครับ Basic เราก็จะเลือกอันนี้ก็จะเป็นแบบโปรแกรมวงจรที่เขามีอยู่แล้วนะครับ Arduino ก็จะมีวงจรเบื้องต้นที่มีอยู่แล้วในในระบบของ Tinkercad นะครับ Microbit Circuit วงจรต่างๆอ่าตอนนี้ถ้าเราในเบื้องต้นเราก็เลือกที่ All นะครับ ก็คือเราจะเลือกทั้งหมดกรณีเราเลือกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ตามความต้องการ แต่ถ้าง่ายๆก็คือ basic เลยนะครับ ก็จะเป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่มีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับนำตัวชี้เมาส์มาวาง switch to detail view ตัวนี้ก็เมื่อคลิกลงไปนะครับ ก็จะมีคำอธิบายอย่างเช่น ตรงนี้เป็น resistor คืออะไรนะครับ ลองคลิกลงไปก็จะมี description คำอธิบายต่างๆ มีรูปอุปกรณ์นะครับ ว่าเป็นหน้าตาของจริงเป็นยังไงนะครับ ใช้อย่างไรก็จะมี help นะครับคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษเชื่อมต่ออย่างไรนะครับ ใช้อย่างไรนะก็จะมีเป็นวิดีโอ อย่างเช่นต่อความต้านทานเข้ากับมัลติมิเตอร์นะครับ แล้วก็ power supply นะครับ จากตัวอย่างก็จะมีการวัดกระแสนะครับ อันนี้ก็คือเป็น help นะครับอ่าตอนนี้ถ้าเราต้องการเราเลือกเป็นแบบ switch to รายละเอียดนะครับ ตัวนี้คลิกลงไปก็จะมีอย่างเช่น แอล อี ดี ปุ่มกดต่างๆ ก็จะมีรายละเอียดของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมายนะครับ แต่ถ้าเราคลิกที่เดิมนะครับ switch to compact view ก็จะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นหน้าตาที่เราเห็นคุ้นเคยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเบื้องต้นในการสมัครเข้าใช้งาน Sign in Sign up นะครับของโปรแกรม Tinkercad นะครับเดี๋ยวในคลิป อี พี ต่อๆไปนะครับแอดจะได้นำเสนอในการทดลองอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมายนะครับ ถ้าสนใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ